ก็มีรอยยิ้มที่โดดเด่นมากๆนะครับพอเขายิ้มแล้วนี่จะเห็นฟันทุกซี่กันเลยทีเดียว คือผมผมจะ
ทำไมครับ
จะร้องเพลงครับโอ้ร้องเพลงนะ
อย่าร้องดีกว่าไหม
ร้องเพลงเฮ้ย
내게 다가오는 그 모 습
เขาครวญอะไร
자꾸 다시 볼 수 없을 것만 같 았 어.
อะไรของเขา
감은 눈을 뜨지 못한 거야. 너를 내게 보내준 걸 고마울 뿐이야.
คุณอยากจะร้องเพลงนี้ให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับเนี่ยแน่นอนครับ
มีไหมฮะ
แน่นอนเลยครับ อ๋อเหรอเหรอเหรอคุณรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าที่ต้องออกมาร้องเพลงเนี่ยฮะ
ว้าว เฮ้ย
เหมือนบังคับยังไงก็ไม่รู้
For every time you had to go to sleep alone.
อืม
For every time I tried to
อะไรติดคอครับ
ซาบซึ้ง ใจ
rush you off the phone.
เอ้ยเอา
For every time I said something to make
พูดมาเรื่อยนะครับ
For every time I said something to make something to make
สไตล์นิ่ง
หนุ่มม่านนิ่ง
something to make.
ๆมันขำตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
เขาร้องแต่ซึ้งขำทำไม
คัดคัดคัดขอเวลานอกครับขอเวลานอกนิดนึงหยุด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 ทำไมเลยครับทำอะไรผิดฮะคือนี่เราจะให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้กับรายการของเราครับผมจะให้คุณเดินเข้าหาใครคนใดคนหนึ่งนั้นไม่ได้นะร้องเพลงต่อหน้าพวกเขาน่ะได้แต่วันนี้คุณเดินกลับไปหาเขาคุณมองไปที่ซันนี่แล้วก็
ทำไมครับพี่ อะไรครับพี่ทนไม่ไหว ครับ เอาแล้ว
นี่เออเออเออ
ครับ
โอ้โห
อย่างนี้ไม่ได้ครับ
ส่งซิก
ไม่ได้เลยฮะ มันไม่ได้เด็ดขาดครับเป็นรายการที่ดูได้ทุกวัยนะเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
กวาดตลาด เฮ้ยทยอน
โอ
นายสุด้ยอดมากเลยทยอน
แม่เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วฮะคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้เลยนะขอเตือนควบคุมสายตาที่เราร้อนของคุณหน่อยนะครับเอาละโอ๊คทักยอนครับอีกที
เยี่ยมมากเลยเพื่อน
Had to go to sleep alone. For every time I try to rush you off the phone. For every time I said something to make you cry.
เอาอะไรมาให้พี่เขาโหนหน่อยไหม
ไม่มีคันไหนจอดเลยอ่ะ
เหนื่อยจังเลยฟังเขาร้องเพลงอ่ะ
เล็งอีกแล้วพี่เล็งอีกแล้ว
เมมเมมแล้ว
พี่สังเกตตาเขาดีๆนะครับ
เฮ้ยไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว ส่งผมกลับบ้านดีกว่าครับเอาละครับเดี๋ยวก่อนนะครับดูเหมือนว่าเขาจะชอบโซนโยซิแดมากๆเลยนะ
พี่คะอย่าทำแบบนี้สิคะอย่าทำแบบนี้
เออเขาเหงื่อแตกแล้วเนี่ยโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นเขาเป็นแบบนี้คือเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ เราก็เพิ่งจะเห็นจุดอ่อนของเขาในวันนี้กันแล้วนะครับ โอ้โหดูครับ อ้าวร้อนนะสิร้อนถอดแจ็คเก็ตออกแล้ว
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมา
เออปกตินี่เขาเป็นคนแกร่งนะ
โอเค
เออจะแสดงอะไรให้เราดูอีกเหรอ
สไตล์อเมริกัน
เออนั่นสิ
คะนี่เป็นแผนของเขาหรือเปล่าคะเนี่ยแผนใช่ไหมคะ
เออเออนั่นน่ะสิเนาะ เออเอางี้ดีกว่านะนี่สมมติว่าพวกโซโยซิแดเรียกคุณนะนึกภาพออกไหมเวลาที่แฟนเรียกคุณขณะที่ทำงานอยู่เนี่ยฮะ
อืม
อ๋อ โอ้เออทำหน้าเหมือนกำลังทำงานอยู่แต่หันไปหาแฟนของคุณได้ป่ะฮะได้ป่ะพี่จะฆ่าผมใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ผมว่ามันเข้ากับเขาอะดีนะ
อืม
เย้
เออ
ดีครับพี่
ทำให้เราดูสักครั้งดิ
พี่ผู้กำกับคะ
พี่ผู้กำกับคะ
เอางี้พอคุณเรียกพี่ผู้จัดการเสร็จนะทำท่าเหมือนกำลังพูดโทรศัพท์กับใครบางคนนะแล้วก็ยืนแบบนี้ด้วยนี่ เฮ้ยใส่แบบนี้ด้วยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ผู้จัดการโอคะ
หนึ่งสองสามสี่ผู้จัดการโอค่ะ
อ๋อ
ผู้จัดการโอ
ผู้จัดการโอค่ะ
อ๋อ อ๋อ มีอะไรเหรอ
พี่การโอ
เฮ้ย
โอ้โหฟันทะลักเอาไว้อีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเย็นไว้เย็นไว้โอเค
อะไรเล่าโอ้ย
อย่าเขินเลยขนาดนี้ละ
โอ้เท่ซะไม่มีเชียร์
นะ
ฮะ
โอ้ยโอ
โอ้ย้ เอ้ยไม่เท่ซะขนาดนั้น
พี่
อ่าไปกลิ้งเกลือกเลยนะ
แม้มันทำให้สลบได้จริงๆค่ะ
เออตอนนี้เขาต้องนอนสักพักแล้วครับนะให้เขาหลับไปเถอะ
อ่ะคุมไว้ให้คุมไว้ ครับ เฮ้ยไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
ทำใจเย็นไว้
ซันนี่เข้าใจความรู้สึกคุณแล้วล่ะค่ะคุณไม่ต้องทำต่อแล้วพอได้แล้วล่ะค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
ดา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 
อะไรฮะ
เป็นครั้งแรกค่ะ
โอเคต่อดอกไม้ไปมอบไปกับเธอนะครับโอเคดอกไม้นะครับ
อืมเอา มา ไปเลย
โอเคโอ๊กเทคยอนจะมอบกุหลาบให้กับใครโอ้คนแรกคือซันนี่ เชิญคุณสองคนออกมาเลยนะครับปกติแล้วคุณจะหนีไม่พ้นนะฮะถ้าโดนจับได้โดยสายตาเหี่ยวนี่คุณจะคิดถึงมันไปโดยตลอดเลย เอาละครับเราต้องมา
แต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วพี่บูมชอบซันนี่ใช่ไหมคะ
วิ่งวิ่งกันแล้วนะฮะ
เอาแล้วตาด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 าพี่บูมรักซันนี่ตาดาดาพี่บูมรักซันนี่
เฮ้ย เฮ้ย งานเข้า
เอาแล้วพี่บูม ยังไงครับพี่เคลียร์
<laughs> อุ้ย
ฮะ ยังไงฮะ
คือ แหม
ว้าวว้าว
ผมกับแท็กยอนมีเสน่ห์ที่ต่างกันนะครับนะ
เหรอครับ
คือผมกับแท็กยอนมีเสน่ห์ที่ต่างกันนะครับนะ
เหรอครับพี่ตรงไหนฮะ
คือว่าผมเป็นสไตล์ที่น่ารักน่าเอ็นดูมากกว่านะเอาละอ่ะเข้ามาใกล้ๆมาเลยมามาแล้วต้องโชว์เสน่ห์ที่ลืมไม่ลงของในให้ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์อ่ะเอาละนะพร้อมยังพร้อมยังโอเคโชว์สายตาเหี่ยวของคุณเลยนะเอออ่า
เหรอครับ
เอาเลย
โชว์ให้ประจักษ์กัน
ครับ
ชัดๆเลย
ครับพี่
อ่ะนะจะนับนะ
ฮะ
สาม สองหนึ่งคิว ว้าว คิว
ครับ
เฮ้ย
ประจักษ์แล้วครับ
ว้าว
คิ้วหลิวตานะฮะ
ประจักษ์แล้วครับ
ว้า
อ้าย
ว เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย
เอ้ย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 
อืมเขินจังเลย
เขิน
คือถ้าซันนี่ยอมรับความรู้สึกของคุณนี่เธอก็จะวิ่งกลับให้นะนายต้องมองหน้าเธอขณะที่เธอวิ่งให้โอเคนะ
อ่า
เอาละ
อืมอ่ะ
เริ่มได้ เอ้ยโอ้
หือ
โอ้
โอ้ย
เหลือเชื่อครับโอ้
อื
ยแท็กยอน
มนะหวานซะ <laughs> โอ้
โอ้ดูอ่าไปไหนแล้วครับวิ่งรอบเลยครับ
ถึงกับรั่วเลยครับเอา
รั่วยังมีความสุขฮะ ท่านโอ๊คครับท่านโอ๊ค
ครับมานี่เลย
ท่านโอ๊ค ท่านโอ๊คกลับมาครับ
ครับ
โอเคแทนที่จะทำงานนี่เขามัวแต่วิ่งยังมีความสุขต่อไปครับ นายพลวังชันซองขอเพลงครับ
See, I can kinda recall a little ways back.
โอ้โหเป็นไงท่านนายพล
ดีครับ
ผมถามไม่มีใครตอบไม่ดีสักคนนะดีหมด
เป็นคนมีตำแหน่ง
โอ้โห ถอดเสื้อแล้ว
เอามาเดี๋ยวเก็บให้
ว้าว อ่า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 ยังไงครับ
เนี่ยเนี่ยคิดการใหญ่
เอาจะใส่เสื้อแจ็คเก็ตให้เธอเลยไป จะใส่เธอไหม จะใส่เธอไหมโอ้ยใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว อ้า
โอ้ยอยากจะบ้าตายอยากจะบ้าตาย พี่พี่ครับอย่าทิ้งไม้ครับพี่ไม้ไม้หล่น
อ้าว
อ๋อยังไง
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุดยอดมาก
เฮ้
ยอดเลยชันซอง
ยอยากจะแจมด้วย แหมว้าว โอ้ตีมือเขาด้วยครับ
ครับเก่งมาก
แหม เพราะอากาศในห้องส่งนี่ค่อนข้างจะเหน็บหนาวใช่ไหมผมว่าให้แจ็คเก็ตเธอจะดีกว่าดอกไม้เป็น
เยี่ยมมากเลยโอเค เหน็บหนาว
ดูสิ
สิบเท่าเลยนะ
ทำได้
นะอันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียว
<laughs> คือขอบคุณครับคืออากาศมันหนาวจริงๆฮะ
ฉันกลายเป็นท่านนายพลหญิงไปแล้ว
เอ่อเพื่อที่จะรู้สึกความรู้สึกของคุณนะครับคุณจะต้องสบตาเขาก่อนนะ
วิ่งใช่ไหมฮะ
เออเราต้องเออสบตากันก่อนดิเอ้ยจะวิ่งก่อนได้ไงเอออย่าง
อ๋ออ๋อ อ๋อสบตาก่อนนะ
จะวิ่งเลย
นั้นก็ต้องสบตากันก่อนดิโอ
อ๋ออ๋อ้
ย
ก็เห็นพี่ๆเขาทำกันหมดนี่ครับใช่ไหม
อะไร อ๋อเหรอเหรออะละจะนับนะสามสอง หนึ่งคิว
อี
เอ้ย เอ้
เฮ้ย
ย
ฮะ
เออ
สดใสกันมากเลยนะ
เนอะเนอะเอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาวิ่งให้กันและกันแล้วนะครับ
คือผมมีข้อมูลครับพี่
ฮะ
คือเดี๋ยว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 
เออเออสามสองอะอะไรมีอะไร
อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าอย่าลืมว่า
เออ
อะไรอย่าพูด
อ่า
อะไรขอเวลานอกอะไรเนี่ย
นะอย่าพูดนะ
ชันซองเนี่ยเคยวิ่งให้นาตาลีมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ยนาตาลี
นะต้องต้องคิดดี
อ่านั่นน่ะสิคิดดีๆหน่อย
เฮ้ยเธอเป็นชาวต่างชาติที่เคยมาออกรายการไอดอลโชว์นะครับนาตา
ๆใช่ ถูก
เฮ้ย
ลีเนี่ย
แล้ว
นะเขามาออกที่
นาตาลีเป็นใครเหรอ
คือ
นี่ครับ
อิซาเบลล่านาตาลีไงคน
นะชื่อสลับนาตาลีนี่นะ
อ๋อเหรอ
นั้นน่ะเออ
เออ
อย่าไปสนใจอะไรเลยฮะ
อ๋อไม่สนใจได้ไงเรา
เออโอเคพร้อมนะ
อึ๊บ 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 <laughs> โอ้ย
สวยด้วยนะอิซาเบลล่านาตาลีอ่ะ
เออคุณยุนอานะครับ
เออ หลายใจคนเนี้ย
คุณยุนอานะครับ
อืมไว้ใจไม่ได้หรอกชันซองอ่ะเฮ้ย
อ่าอะไรเฮ้ยขอเวลานอกนิดนึงเดี๋ยวเราจัดการหน่อยดิ
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโทษที
ผมอยากฆ่าพี่จังเลยอ่ะ
จุนโฮก็จะตัดอนาคตชันซองเลยเนี่ย
เออ
โอเคคุณจะรับวิ่งจากชันซองก็ได้หรือจะไม่รับก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณนะ
เฮ้ย
อือฮึ
เอาละ เอาละนะพร้อมนะเริ่มได้